สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุคส่วนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับนั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสระทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิดซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาคนนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆและถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเองนะครับ ปัจจุบันนะครับหลวงพ่อท่านอายุหนึ่งร้อยหนึ่งปีแล้วนะเพื่อนๆท่านเกิดเมื่อวันที่สิบสองพฤษภาคมสองพันสี่ร้อยหกสิบห้านะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับเราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนๆได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับพร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับโดยเฉพาะวันหยุดนะครับสามารถที่จะโทรหาผมนะครับพูดคุยปรึกษากันได้ทั้งวันนะครับ แต่นะครับในกรณีที่ติดต่อผมแล้วไม่รับความสะดวกนะครับ เราก็ยังมีนะครับอีกหลายๆช่องทางนะครับ นั่นก็คือนะครับ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ Facebook นะครับซึ่งนะครับ เราก็จะมีนะครับแอดมินนะครับ รอตอบคำถามพร้อมทำการซื้อขายได้ปกตินะครับ คุณโอนเงินมาเนี่ยนะครับคุณได้ของแน่นอนนะครับแล้วก็รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับราคาเปิดอยู่ที่เราราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเอง นะครับ สนใจทักไปต่อรองราคากันได้เลยนะครับ เรามีบริการเก็บปลายทางให้ด้วยนะครับเพื่อน สำหรับท่านใดที่นะครับไม่สะดวกที่จะโอนเงินนะครับตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ไกลแล้วก็แอปมือถือไม่มีก็ใช้บริการเก็บปลายทางนะครับรอรับวัตถุมงคลหน้าบ้านได้เลยนะครับ ซึ่งนอกจากมีดแล้วเราก็จะมีวัตถุมงคลต่างๆนะครับที่น่าสนใจนะครับให้เพื่อนๆได้ศึกษานะครับเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมต่อไปนะครับพร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีวัตถุมงคล นะครับ มีดหมอแล้วก็วัตถุมงคลต่างๆนะครับ มาให้เพื่อนได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกัน นะครับ แต่พูดถึงมีดหมอของหลวงพ่อพัฒน์แล้วนะครับ มีดที่โดดเด่นนะครับนอกจากใบเหล็กน้ำพี แล้วนะครับก็ยังมีใบเหล็กอาถรรพ์นะครับซึ่งนะครับใบเหล็กอาถรรพ์เนี่ยมีความ ศักดิ์สิทธิ์นะครับมีความสำคัญแน่นอนนะครับ ถ้าในตระกูลของมีดหมอนี่ก็ นะครับจะลองเป็นรองแค่ ใบเหล็กน้ำพีนั่นเองนะครับเพราะว่าใบเหล็กน้ำพีเนี่ยนะครับก็จะมีมวลสารต่างๆเยอะแยะมากมาย เช่นกันนะครับ แต่ใบเหล็กอาถรรพ์เนี่ยนะครับก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับเพียงแต่จะไม่มีนะครับ เนื้อของเหล็กน้ำพีนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นนะครับ พญาเหล็กอาถรรพ์รุ่นแรกปีหกหนึ่ง นะครับแล้วก็รุ่นกันภัย นะครับปีหกสองนะครับแล้วก็รุ่นฉลองหอระฆังปีหกสามนะครับซึ่ง นะครับสามรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นหลักนะครับของ นะครับ วัดห้วยด้วนนะครับที่เล่นหา นะครับเป็นสากลแล้วก็มีนัก สะสมนะครับสอดแสวงหากัน นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือประสบการณ์นั่นเองนะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับ ถ้าหาแบบรุ่นแรกที่ราคาสูงๆไม่ได้นะครับ ก็ใช้ นะครับ รุ่นฉลองหอระฆัง ใช้แทนได้เลยนะครับ แล้วก็มาเริ่มกันจากนะครับพญาเหล็กถันรุ่นแรกปีหกหนึ่งเลยนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นขนาดสาลิกานะครับ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ เวลาเขาเรียกมีดเนี่ยนะครับเขาจะเรียกเฉพาะใบนะครับ อย่างเล่มนี้ก็ใบ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับถ้ายาวรวม นะครับก็จะประมาณสามนิ้วนั่นเองนะครับแต่เวลาเรียกก็เรียกแค่ใบนะครับใบยาวเท่าไหร่ก็เรียกเท่านั้นนะครับเล่มนี้ก็เป็นสาลิกานะครับ ใบ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับต่อกลายเสมา นะครับ เต็มใบนะครับแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังนะครับใบเป็นเหล็กอาถรรพ์นะครับเป็นพญาเหล็กอาถรรพ์นะครับรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นแรกนะครับสาริกาเป็นนี้นี่จำนวนการสร้าง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม เล่มเท่านั้นนะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยนะครับเป็นที่เสาะแสวงหาของสะสมนะครับมานานแล้วนะครับแล้วก็หายากขึ้นเรื่อยๆนะครับราคาก็ นะครับสูงขึ้นด้วยนะครับดังนั้นนี่นะครับ ก็อยากให้นะครับ ถ้าเจอแล้วก็รีบเก็บเลยนะครับเพราะว่ามันหายากจริงๆนะครับอย่างนานๆทีเนี่ยนะครับจะมีเข้ามานะครับผมไม่ ผมไม่ได้มีสต็อกไว้เลยนะครับผมบอกเลยนะครับ ที่เห็นเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยก็ไปเช็คดูได้นะครับย้อนกลับหลังดูได้นะครับหมายเลขนี่ นะครับ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะว่านะครับเอามาลงเดี๋ยวมีเนื้อคู่ก็ปิดไปนะครับดังนั้นใครที่มองหาอยู่ผมบอกเลยนะครับ มันหายากนะครับ นะครับแล้วก็ต่อไปจะราคาสูงมากนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม เล่มนะครับหายากแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับแบบนี้เลยนะครับเพิ่งเข้ามาล่าสุด นะครับ นะครับ ก็จะมีสองขนาดนะครับพญาเหล็กอาถรรพ์รุ่นแรกเนี่ยนะครับก็จะมีแบบสาริกาแล้วก็แบบนี้นะครับ สองจุดห้า นิ้ว แล้วก็ สองจุดห้า นิ้วเนี่ยนะครับจะพิเศษตรงที่ด้ามนะครับจะจะแกะเป็นนะครับท้าวเวสสุวรรณ นะครับสวยงามเข้มขลังนะครับด้านและฝักเนี่ยนะครับทำจากไม้เสาสลาหลวงพ่อเดิมเลยนะครับดังนั้นนี่มีความศักดิ์สิทธิ์แน่นอนนะครับผมชอบ วัตถุมงคลมีดหมอของวัดห้วยด้วนก็ตรงนี้แหละครับส่วนใหญ่แล้วอย่างด้ามและฝักเนี่ย ก็จะไม่ใช่ นะครับไม้ธรรมดานะครับแต่จะเป็นไม้ที่มีความสำคัญนะครับ เช่นนะครับศาลาหลังเก่าของ พระเกจิต่างๆนะครับแล้วก็ นะครับถ้าเป็นพวก ของธนสิทธิ์ก็จะเป็นนะครับไม้กระดุนตายพายไม้คูณตายพายอะไรพวกนี้นะครับเป็นต้นนะครับ ไม้ พยางนิ้วดำ ตายพายนะครับฟ้าผ่าอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งขนาด สองจุดห้า นิ้วเนี่ยสร้างน้อยมากนะครับเพียง ห้าร้อยสามสิบสาม เล่มนะครับ สัดส่วนนะครับ กับสาริกาเนี่ยนะครับห่างกันเป็นพันเล่มนะครับ ปัจจุบันนี้หายากหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดไหนนะครับ นะครับตอกลายเสมาเต็มใบนะครับแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลัง นะครับ เล่มนี้ก็ถือได้ว่านะครับสภาพสวยเลยนะครับเอกลักษณ์ของมีดรุ่นนี้ก็จะนะครับพวกแหมพวกอะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์เลยปัจจุบันเนี่ยนะครับของเก๊ นะครับยังห่างนะครับผมเคยเห็นแค่ครั้งเดียวแล้วก็นะครับไม่ใกล้เคียงเลยนะครับไม่ได้เซฟรูปเก็บไว้นะครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับยังไม่เจอของเก๊เลยนะครับเพื่อนนะครับ แบบเอาไปเก๊กับใกล้เคียงเนี่ยยังไม่เจอเลยนะครับ นี่นะครับหายากมากนะครับประสบการณ์ไม่แพ้รุ่นใดนะครับ มีแล้วโชว์ได้มีแล้วหล่อเลยนะครับก็คือพญาเหล็กอาถรรพ์รุ่นแรกนั่นเอง นะครับ นะครับสวยงามเข้มขลังจริงนะครับเพื่อนนะครับ แล้วก็นะครับ กันภัยปีหกสองนะครับ หรือที่เรียกกันว่านะครับพญาเหล็กอาถรรพ์รุ่นสองนั่นเองนะครับออกปีหกสองนะครับ เล่มนี้ก็นี่เลยนะครับตอกหมายเลขแปดสิบนะครับแล้วก็มีโค้ด ทอธง นะครับทอธงรัศมีนี่น่าจะมาจากคำว่าทานทหารนะครับคือว่าทานทหารนะครับ ตะกรุดสังกะสีนะครับหลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน นะครับ นี่เลยนะครับอยู่ที่กลั่นมีดแบบนี้นะครับตอกลาย นะครับหน้าเกี้ยวนะครับแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลัง นะครับรุ่นกันภัยเนี่ยนะครับมีขนาด สองจุดห้า นิ้วกับเจ็ดนิ้วเลยนะครับเจ็ดนิ้วเนี่ยมีไม่กี่เล่มเท่านั้นนะครับหายากมากนะครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าคลิปที่เท่าไหร่นะครับที่ผมเคยเอามานะครับ ด้ามจำปีแบบนี้นี่นะครับ ไม้ที่ใช้เนี่ยจะเป็นไม้ นะครับ สาราลังเก่านะครับหลวงปู่เทศวัดสาทะเลนะครับ นะครับส่วนถ้าเป็นด้ามตัดเนี่ยนะครับก็จะเป็นนะครับไม้ของหลวงปู่เฮงนะครับวัดสลาดินนะครับ นะครับล้วนแล้วแต่เป็นนะครับ ไม้ที่นะครับเกี่ยวพันกับพระอริยสงฆ์ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับประสบการณ์สูงนะครับแล้วก็สร้างน้อยด้วยนะครับน้อยกว่ารุ่นแรกด้วยนะครับ นี่นะครับหายากมากนะครับณปัจจุบันนะครับ ใครที่สนใจนะครับราคานะครับต่อรองกันได้นะครับราคาเปิดอยู่ที่เราราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเอง นะครับแล้วก็รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการไม่ต้องกลัวนะครับ นี่เลยนะครับ แต่ถ้าหารุ่นแรกนะครับพยานหลักฐานรุ่นแรกกับกันภัย นะครับ หาไม่ได้หรือสู้ราคาไม่ไหวก็แนะนำนะครับ รุ่นฉลองหอระฆังปีหกสามนั่นเองนะครับ อย่างเล่มนี้ก็เป็นขนาดสาริกานะครับเพื่อนนะครับ นี่ครับใบเนี่ยเป็นเหล็กอาถรรพ์นะครับเป็นพยานเหล็กอาถรรพ์เลยนะครับ มีส่วนผสมครับมวลสารต่างๆเนี่ยนะครับคล้ายๆกับรุ่นแรกนะครับของปีหกหนึ่งแล้วก็ กันภัยปีหกสองเลยนะครับ นะครับ แล้วก็ทุก ขนาดเนี่ยจะแกะ ด้ามแกะ ด้ามเป็นท้าวเวสสุวรรณแบบนี้เลยนะครับแกะแบบนี้เลยนะครับก็จะมีพิเศษที่ไม่เป็นท้าวเวสสุวรรณก็น่าจะเป็นชุดกรรมการนะครับ มีดชุดใหญ่นั่นเองนะครับแต่ขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับห้านิ้ว นะครับ สองจุดห้า นิ้ว นะครับเจ็ดนิ้วเก้านิ้วเนี่ยนะครับจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ ถ้าเราจะมองหาอยู่นะครับเล็กๆแบบนี้นี่พกพาสะดวกนะครับ ใส่ในกระเป๋าเสื้อนี่หายไปเลยนะครับมีซองเดิมแบบนี้ให้ด้วยนะครับ รุ่นนี้ถือว่ามีประสบการณ์สูง นะครับปลุกเสกรวมเจ็ดวาระเลยนะครับออกพร้อมกับเจ็ดนิ้วแล้วก็เก้านิ้วนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่เลยนะครับปลุกเสกเจ็ดวาระเลยนะครับสำคัญสำคัญเลยนะครับเพื่อนนะครับมีมาแบ่งปันอยู่นะครับสองเล่มนะครับ ทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหรือขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับนี่เลยนะครับ หรือจะเป็นรุ่นหอระฆังปีหกสิบนะครับ นี่เลยนะครับ ตำนาน ของจริงเลยนะครับหายากมากนะครับจำนวนการสร้างสามร้อยห้าสิบเล่มณปัจจุบันไม่รู้อยู่ที่ไหนหมดนะครับ เล่มนี้นะครับหมายเลขห้าห้านะครับ เลขเบิ้ลด้วยนะครับ นะครับปลุกเสกสี่วาระกับหนึ่งไตรมาสนะครับ รวมทั้งเสาห้าแล้วก็ไตรมาสปีหกสิบด้วยนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับหายากมากนะครับถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะครับหรือจะเป็นนะครับ เครื่องรางอย่างเช่นนะครับ หนังเสือไฟแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ท่านที่สนใจนะครับหนังเสือไฟที่มีรอยจารของหลวงพ่อแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นลายมือของหลวงพ่อแท้ๆนะครับ อันนี้ศิษย์สายตรงเขาเก็บไว้เป็นอย่างดีนะครับวันนี้ก็นะครับเป็นสมบัติผลัดกันชมนะครับเปลี่ยนกัน นะครับท่านใดที่มองหา อยู่นะครับนี่เลยนะครับ นะครับแผ่นใหญ่ด้วยแบบนี้นี่ นะครับไม่มีนะครับมีน้อยมากนะครับแผ่นใหญ่แบบนี้นี่ผมบอกเลย นะครับรอยมือรอยจานหลวงพ่อแท้ๆนะครับ หรือจะเป็นนะครับ มีวันเกิดหลวงพ่อนะครับปีหกสามนะครับเราการสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเล่มนะครับ นี่เลยนะครับสวยงามเข้มขลังมากนะครับพิเศษเล่มนี้นะครับมี รอยจานนะครับลายเซ็นหลวงพ่อแบบนี้เลยนะครับแท้ๆนะครับใครสนใจก็ทักมาได้นะครับหรือจะเป็น นะครับอายุหนึ่งร้อยปีนะครับฉลองวันเกิดอายุหนึ่งร้อยปีนะครับปีหกสี่นะครับรุ่นนี้ถือว่าปลุกเสกนะครับหลวงพ่อท่านเสกให้จนบอกว่านะครับเสกจนเต็มแล้วไม่เข้าแล้วนะครับล้นแล้วนะครับนี่เลยนะครับต้องรุ่นนี้เลยนะครับ ก็มีแบ่งปันนะครับ ก็ถือว่าเป็นมีดวาระวันเกิดแท้ๆ นะครับของวัดห้วยด้วนนะครับเป็นมีดวาระพิเศษที่วัดสร้างเองนะครับอันนี้ก็คือวันเกิดปีหกสามอันนี้มันเกิดปีหกสี่นะครับ หรือจะเป็นแนวเหรียญก็นี่เลยนะครับมีมาแบ่งปันอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นั่นก็คือเหรียญเจ้าสัวนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ เนื้อแร่บางไผ่ นะครับ แบบนี้นี่จำนวนการสร้าง สามพัน องค์เท่านั้นนะครับ ถือว่าทำกันที่วัดเลยนะครับทำตามแบบโบราณเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมประสบการณ์ดีนะครับเนี่ยนะครับ นะครับ เคยมีคนนะครับ แขวนและก็แคล้วคลาดจากงูเห่าด้วยนะครับ ก็ยังแชร์ประสบการณ์กันเยอะเลยนะครับเหรียญเจ้าสัวนะครับร้อยปีนะครับออกปีหกสี่นะครับ นี่เลยนะครับเนื้อแร่บางไผ่นะครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆนะครับ หรือจะเป็นนะครับ นี่ครับขุนแผนนะครับ ลำพึงคู่นะครับ ปีหกสองนะครับพิเศษนะครับ องค์นี้จะเป็นตะกรุดเงินนะครับจำนวนการสร้างน้อยนะครับมีพลอยเสกโรยด้วยนะครับ นี่เลยนะครับหลวงพ่อท่านนะครับเกิดวันศุกร์นะครับ พระประจำวันเกิดก็จะเป็นนะครับปางลำพึงนะครับ ก็ด้วยเคล็ด นะครับก็เลย นะครับถือเคล็ดเอามา เป็นนะครับคู่กันสององค์นะครับ แล้วก็เรียกเป็นว่านะครับลำพึงคู่นะครับ เรื่องเมตตามหานิยมเนี่ยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับนี่ครับหมายเลขนะครับ เมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์นะครับออกปีหกสองนะครับปิดทองคำเปลวแท้นะครับจากในพิมพ์เลยนะครับกล่องเดิมแบบนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ หายากมากนะครับลองไปหาดูได้นะครับ ใครที่สนใจก็ทักมาสอบถามข้อมูลได้นะครับ หรือจะเป็นนะครับเหรียญที่กำลังมาแรงที่สุดณตอนนี้นะครับนั่นก็คือนะครับ เหรียญเจ้าสัว นะครับ ที่นะครับคุณบอยท่าพระจันทร์นะครับไปสร้างไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับเนื้อเงินนะครับก็จะเป็นหน้ากากแล้วก็ขอบเนี่ยนะครับเป็นพิงโกนะครับหรือนาคนั่นเองนะครับ นี่นะครับสวยงามเลยนะครับ มวลสารเนี่ยนะครับ จะมีมวลสารของพระหลักล้านด้วยนะครับเพราะว่าคุณบอยเนี่ยเขาเป็นเซียนเหรียญอันดับหนึ่งของประเทศ นะครับ เรื่องของรูปแบบเนี่ยก็สวยงามด้วยนะครับแล้วก็มวลสารเนี่ยเขาจัดเต็มอยู่แล้วนะครับ ก็มีติดๆไว้บ้างนะครับผมเองก็เก็บไว้เช่นกันนะครับแต่ผมไม่ได้ไป ยกลังมานะครับ ก็ไปประมูลมาบ้างนะครับแบ่งจากเพื่อนมาบ้างนะครับเพื่อจะเอามาให้เพื่อนๆได้ นะครับ บูชากันนั่นเองนะครับ เราก็ยังมีนะครับวัตถุมงคลหลายๆรายการนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับทั้งใน นะครับใน ไลน์ที่นะครับแอดไลน์กันเข้ามานะครับตามเบอร์โทรนะครับ ที่ขึ้นไว้นะครับก็คือ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับแล้วก็นะครับ Facebook ส่วนตัวนะครับซึ่งตอนนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับ เพจเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะครับโดยเฉพาะวัตถุมงคลที่เป็น อย่างมีดหมอเนี่ยนะครับมันถือว่าเป็นอาวุธนะครับ ลงอะไรไปก็จะผิดกฎนะครับดังนั้นนี่นะครับเราจะแปะลิงก์เป็นเฟซส่วนตัวให้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ก็ ถ้าเข้าไม่ถูกก็เข้า ลิงก์ที่แปะไว้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ลองเข้าไปแล้วก็สอบถามดูได้นะครับ อย่าง Facebook เนี่ยนะครับข้อจำกัดมันจะน้อยกว่า นะครับแต่ก็มีเหมือนกันนะครับแต่เพจเนี่ยยุ่งยากมากนะครับตอนนี้ก็ ใครที่ดูคลิปแล้วนะครับติดตามที่เพจก็ลองเปลี่ยนมา ติดตามที่ Facebook ส่วนตัวนะครับหรือไม่ก็แอดไลน์ผมมาได้เลย นะครับ ส่วนเรื่องของการจับแจกของรางวัลก็นะครับเราก็พยายามจะร่างกติกามานะครับแต่ตอนนี้ก็คือที่ให้เม้นแบบมีเบอร์โทรเนี่ยนะครับ ยูทูบก็จะกีดกันเลยนะครับดังนั้นนี่ยัง เงื่อนไขที่ให้ไปนี่นะครับยังไม่มี ใครทำแบบเข้าเงื่อนไขสักคน นะครับ เราแจกจริงครับไม่ต้องกลัวนะครับดังนั้นนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับแชร์ไปเยอะนะครับแชร์ไปในไลน์บ้างนะครับแชร์ไปในกลุ่มบ้างนะครับหรือ Facebook ใครที่เล่น Facebook อยู่ก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ อย่างน้อยเนี่ยนะครับบารมีของหลวงพ่อนะครับร่วมกันเผยแพร่นะครับแล้วก็วัตถุมงคลที่เพื่อนๆทุกคนเข้ามาชมเนี่ยผมเชื่อเลยว่าหลายๆท่านเนี่ยนะครับสะสมเก็บไว้เยอะเช่นกันนะครับหลายๆรายการนะครับดังนั้นนี่นะครับ การที่เผยแพร่บารมีของหลวงพ่อเนี่ยนะครับก็จะช่วยให้ นะครับหลวงพ่อท่านมีชื่อเสียงขึ้นไปอีกนะครับคนก็ นะครับ ก็จะว่าเช่าหาวัตถุมงคลนะครับเพราะว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อเนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริงนะครับใช้ได้จริงนะครับมีพุทธคุณจริงนะครับมีประสบการณ์เยอะมากมายนะครับก็ถือว่านะครับเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อร่วมกันด้วยนะครับแล้วก็ นะครับถ้าเป็นกลไกตามตลาดก็นะครับราคา นะครับของวัตถุมงคลต่างๆเนี่ยก็จะขยับสูงขึ้นนะครับสำหรับท่านใดที่เก็บไว้ก่อนก็ได้เปรียบเขานั่นเองนะครับอันนี้ก็นะครับมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ใครที่เล่นหาเนี่ยรู้ดีนะครับ <laughs> ไม่ต้องโลกสวยนะครับก็คือรู้ดีกันอยู่แล้วนะครับดังนั้นนี่อย่างน้อยนี่เราศรัทธาเราบูชาเนี่ยนะครับต่อให้ราคาขึ้นไปเป็นสิบเท่านะครับถ้าเราไม่สนใจที่จะปล่อยเนี่ยเราก็ภูมิใจนะครับเพื่อนนะครับซื้อมาหมื่นหนึ่งนะครับต่อไปมัน สามหมื่น ห้าหมื่น แบบนี้นี่ถึงเราจะไม่ปล่อยแต่เราก็ภูมิใจแน่นอนนะครับ ชมคลิปจบแล้วนะครับก็นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้นะครับมีกำลังใจในการทำคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะครับให้เพื่อนได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกัน นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่เนี่ยให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกๆคนนะ ให้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกๆคน